สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเด็กๆเ,เข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสามโรงเรียนบ้านหนองมนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูอุ๋มมีคลิปการสอนเกี่ยวกับวิธีการเขียนพยัญชนะไทยมาฝากเด็กๆก,กันด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะมาฝึกเขียนเพื่อเรียนรู้พยัญชนะไทยกันดีกว่าเด็กๆ พยัญชนะไทยมี44ตัวนะจ๊ะเอา้าไปฝึกเขียนกันเลยกอไก่ลากเส้นตรงขึ้นไปแล้วหยัดหัวนิดนึงเหมือนปากไก่ลากไปทางขวาแล้วลากลงมาขอไข่เขียนหัวกลมเอาไว้แล้วลากเส้นตรงลงมาแล้วลากขึ้นไป คอขวดเขียนหัวกลมแล้วหยักหยักลากเส้นลงมาแล้วลากขึ้นไปคอควายเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคาแล้วลากเส้นตรงลงมาคอคน เขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นขึ้นไปแล้วเขียนหัวหยกักหยักแล้วลากลงมาคอระกังเขียนหัวกลมแล้วหยกักหยักลากลงมาเหมือนกลมกลมแล้วลากเส้นไปทางขวาแล้วลากขึ้นมา ง,งูเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเฉียงขึ้นไปทางซ้ายจอจานเขียนหัวกลมเขียนเส้นเฉียงลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปชอชิงเขียนหัวกลมแล้วลากต่อลงมา ลากเฉียงไปทางขวาวนแล้วขีดโค้งขึ้นไปชอช้างเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากขึ้นแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไปซอโซ่เขียนหัวกลมหยักขึ้นลง แล้วลากลงมาลากขึ้นไปแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไปชอเชอเขียนหัวกลมแล้วลากต่อขึ้นมาเขียนหัวหยกักแล้วขีดต่อลงมาวนนิดนึงแล้วลากเส้นไปทางขวาและขีดตรงขึ้นไปยอหญิง เขียนหัวกลมแล้วลากต่อขึ้นมาเขียนหัวหยกักแล้วขีดต่อลงมาแล้วลากเส้นไปทางขวาและขีดตรงขึ้นไปตัวด้านล่างเขียนหัวกลมแล้วลากเส้นสั้นๆดดชดาเขียนหัวกลมลากขึ้นไปหยักนิดนึงแล้วลากลงมายาวๆตวัดม้วนด้านล่าง ตอประตักเขียนหัวกลมลากขึ้นไปอยักนิดนึงแล้วลากลงมายาวๆเขียนอยากขึ้นลงแล้วตวัดม้วนด้านล่างถอฐานเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากขึ้นไปด้านบนลากไปทางซ้าย ขยักนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวาส่วนตัวด้านล่างให้เขียนหัวกลมๆขยักขึ้นขยักลงแล้วตวัดม้วนขึ้นทอมอนโทเขียนหัวกลมแล้วขีดหยักขึ้นหยักลงลากลงมาลากเฉียงขึ้นไปแล้วลากตรงลงมา พอผู้เท่าเขียนหัวกลมแล้วขีดเฉียงลงมาลากขึ้นไปแล้วขีดหัวหยกัยกหยักลากลงมาแล้วม้วนนิดหนึง่งลากเฉียงลงมาแล้วลากขึ้นไปนอนเนนเขียนหัวกลมขีดขึ้นหยักนิดนึงแล้วลากลงมา ขีดเส้นโค้งแล้วอยากเป็นวงแล้วขีดขึ้นตรงดอเด็กเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากขึ้นไปแล้วลากเส้นโค้งไปทางขวาและตรงลงมาตอเตาเขียนหัวกลมๆขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนขยักขึ้นลงและลากเส้นตรงต่อลงมาถอถุงเขียนหัวกลมๆลลากขึ้นไปขยักนิดนึงแล้วลากเส้นโค้งไปทางขวาและตรงลงมาอถอทหารเขียนหัวกลม ลากลงมาแล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาแล้วลากตรงต่อลงมาทอทงลากเส้นตรงจากตรงกลางลงมาลากเส้นไปทางขวาแล้วเขียนเส้นโคง้งแล้วลากตรงขึ้นไปลากเฉียงไปทางซ้ายขยักนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวา นอหนูเขียนหัวกลมแล้วลากเส้นลงมาเฉียงไปทางขวาหมวนเป็นวงแล้วขีดเส้นขึ้นไปบอใบไม้เขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมาลากออกไปทางขวาแล้วขีดเส้นขึ้นไปปอปลา เขียนคล้ายบอใบไ,ไม้เขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมาลากออกไปทางขวาแล้วขีดเส้นขึ้นไปแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไปผอพึ่งเขียนหัวกลมลากลงมาอยักเส้นขึ้นลงแล้วลากเส้นต่อขึ้นไปฝอฝา เขียนคล้ายผอพึ่งเขียนหัวกลมลากลงมาอยากเส้นขึ้นลงแล้วลากเส้นต่อขึ้นไปแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไปพอพานเขียนหัวกลมขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงขึ้นไป พอฟันเขียนคล้ายพอพนันเขียนหัวกลมขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไปพอสำเภาเขียนหัวกลมแล้วขีดเส้นขึ้นอยากหัวนิดนึงแล้วลากเส้นโค้งลงมา มอมาเขียนหัวกลมลากลงมาหมวนมวนแล้วลากเฉียงไปทางขวาแล้วลากตรงขึ้นไปหัวกลมอยากเข้าออกแล้วลากต่อลงมาลากเส้นไปทางขวาแล้วลากตรงขึ้นไปรอเรือเขียนหัวกลม ขีดเส้นขึ้นไปลากไปทางซ้ายขยักนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวาลอลิงเขียนหัวกลมแล้วโค้งไปทางขวาลากตรงขึ้นไปแล้วโค้งไปทางซ้ายวอแหวนเขียนหัวกลมลากตรงขึ้นไปแล้วลากโค้งไปทางซ้าย สอสาราเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคาแล้วลากเส้นตรงลงมาแล้วเติมหางด้านบนสอลือีเขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมาลากออกไปทางขวาแล้วขีดเส้นขึ้นไปเติมหัวกลมๆ มีหางออกมาจากด้านในสอเสือเขียนหัวกลมแล้วโค้งไปทางขวาลากตรงขึ้นไปแล้วโค้งไปทางซ้ายแล้วเติมหางด้านบนหอหีบเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วขีดเฉียงไปทางขวาหมวนเป็นวงแล้วลากลงมา ลอจุลาเขียนหัวกลมขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงขึ้นไปแล้วม้วนหางด้านบนออ่างเขียนหัวกลมขีดเส้นลงมาขีดไปทางขวาขีดขึ้นไปแล้วลากเส้นไปทางซ้าย พอนกพูกเขียนหัวกลมขีดเส้นลงมาขีดไปทางขวาแล้วขีดขึ้นไปแล้วม้วนหางด้านบนค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้ดูวิดีโอการเขียนพยัญชนะไทยกันแล้วเด็กๆต้องอย่าลืมฝึกฝนเขียนตัวพยัญชนะไทยกันบ่อยๆด้วยนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้เราจะเจอกันเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอย่าลืมตั้งใจฝึกเขียนตัวกอไก่ถึงฮอนกู่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ